อยู่ในนอกอวกาศอันแสนไกลที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นั่นคืออะไรดวงอาทิตย์อ่ะเอาแล้วประตูสีเหลืองเปิดออกมา โผล่มาเดี๋ยวนี้ใครที่อัญเชิญข้ามา Yellow Lantern
Fear is your ring's
ฉันรู้นะว่าความกลัวคือแหวนของเจ้าแต่บอกเลยว่าความรักนั้นจะครอบงำทุกอย่างเอง มึงอะหยุด monster แห่งความกลัวไม่ได้หรอกเอาไปไอ้เหี้ยนี่เหี้ยไอ้สัตว์ตีลังกาหลบแบบหล่อเท่แล้วก็หันไปนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวแทนแห่งความรักจะครอบงำเจ้าเอง ฉันผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆซินเนสโต ว้าไอ้เหี้ยรับไปเลยความโกรธของกูไอ้สัตว์เจอกูแน่ไอ้เหี้ย มาแล้วนี่กูสร้างอะไรไม่สักอย่างกระทิงสีแดงโอ้โหเหี้ยพุ่งชนไอ้สัตว์ Red Bull ไอ้เหี้ยมึงล้อเลียนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วยใครก็ได้ เฮ้ยฉันมาช่วยแล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นไงไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ต้องห่วงแหวนของฉันนั้นคือความฝันนะเอ้ยความหวังบอกเลยว่าจะช่วยนายได้อย่างดีเลยล่ะสำหรับ
I love Hal. Is he coming?
ขอบคุณว่าฮาวเหรอเขาจะมาหรือเปล่าอ่ะโอเคไอ้เหี้ยนี่ เหล่า Lantern มารวมตัวกันโดยไม่ทราบสาเหตุ เฮ้ยนี่ใครอ่ะ Lantern สีส้ม Lantern ของความโลภนี่ว่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าเราได้เปรียบนายแล้วล่ะ อะไรที่พาเรามาที่นี่ ฉันมาเอาของนั่นแหละทำไมฉันอยู่ที่นี่เฮ้ยหยุดก่อนไอ้สองกูมาช่วยแล้วนี่ไอ้เหี้ยใช้คาถาด้วยไอ้สัตว์ไม่ใช่ใช้แหวนอิดิโก้เอาออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันเข้าใจเลยนะลาฟริส บ้าเราอะไม่ได้เอาพวกนายออกมาที่นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพวกเราไม่เกี่ยวข้องและใครเอาเราออกมาที่นี่และใครล่ะ เฮ้ยนั่นก็คงจะเป็นฉันนะ เฮ้ย อุ้ยเชี่ย ตัดมาที่เมืองนี้แน่นอนเมืองกอตแฮมซิตี้พระเอกของภาคนี้ บริษัทเวนไอสัตว์ บอกเลยว่า Batman วีรบุรุษรัตติกาลออกมาประจนภัยแล้ว ลงไปในท่อโอ้โหเชี่ยเศษขยะยังเป็นเลโก้เลยไอสัตว์ ค้างคาวบินมาเปิดมาต้องเท่ๆแล้วล่ะ เฮ้อโอ้โหเชี่ย หล่อจริงอ้าวเชี่ยเอ้ยพร้อมกับคู่หูของเขาโรบิน เฮ้ยได้แน่ใจนะว่าคิลเลอร์คอกมาทางนี้ Batman
Records office just back that way.
เขาพังเมืองมา ซึ่งเขาต้องมาทางนี้แน่และเขาก็กินอาหารเที่ยงที่นี่ด้วย
And then he had lunch right
โอ้โหเชี่ยเป็นทางยาวไปเลยเฮ้ยเฮียไปก็ได้โอเคมาแล้วครับสวัสดีครับอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยกันในเกม Batman เลโก้ใช่ภาค
Got to find out what he's up to.
3 ด้วย ซึ่ง
Let's go.
ที่ผมเอามาเล่นก็เพราะว่าใช่ผมไม่มีเกมเล่น ซึ่งผมก็เอามาเล่นแบบขำๆนะผมก็ไม่เคยเล่นมาหรอกเห็นว่าแบบผมมีในอะไรว่ามีในคลังพอดีเลยเอามาเล่นนะโอเคสำหรับใครที่แบบเห็นผมเล่นเกมนี้แล้วแบบรู้สึกชอบอะไรต่างๆก็บอกผมได้นะผมจะได้แบบเอามาเล่นต่อใน part ต่อไปโอเคไปไงต่อวะ ฮึบฮึบโอเคถึงอยู่เตะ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  เปิดออกมาโอเคเป็นน้ำโอเคเป็นการดูดน้ำออกไปเพื่อให้เราลงไปข้างล่างได้เตะแม่งเตะแม่ง พังแม่งทุกอย่างไอ้เหี้ย ผมก็เคยเล่นเกมแบบนี้มาก่อนแบบเป็นเกมเลโก้นั้นน่าจะเป็นอินเดียนาโจนในเพย์2ก็พอจะ get อะไรหลายๆอย่างอยู่ เฮ้ย นี่ผมจำได้เคยเห็นในฉากเปิดเกมไอ้สัตว์กูรู้ดีเลย โอเคแล้วหลังจากนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วล่ะอ่ะเรามารู้ไปด้วยกันแล้วกัน ไปอันนี้ผมจำได้ว่าต้องเก็บโอเคมันเคยแบบมีอะไรวะเขาเรียกว่าไงโฆษณา แบบไปดูรีวิวมาก่อนที่จะเอามาเล่นนะมาโอเค โอเคโอเค25ใช่ไหมได้โอเคเสร็จเรียบร้อยไอ้เหี้ยออกมาเป็นเครื่องอันใหญ่ยักษ์ กดเลข2โอเค เฮ้อผมใช้จอยนะแต่มันขึ้น button 2อะดิแต่ผมก็โอเคผมก็เซตปุ่มไว้แล้วพอจะจำเลขได้อยู่ ตูม อีกรอบไหม ตูมโอเคไอ้เหี้ยสัตว์พังทลายหมดเลยไอ้เหี้ยกูมาแล้วโอเครับไปเลย sensor suit ของ Batman โอเคมันคืออะไรวะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยวึบเชี่ยไอสัตว์นึกว่า Splinter Cell กดเลข2วู้เชี่ยสัตว์เป็นสีเขียวโอเคมันสแกน กด2ได้โอเคดึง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 ไอ้เหี้ยออกมาออกมาออกมาโอเคไงต่อเป็นจอทีวีไงต่อวะต่อยแม่งต่อยแม่งกดเลข2โอเคนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บใช่ไหม เชื่อมนะเชื่อมท่อเชื่อมท่อโอเค ข้างบนไม่ต้องช่างแม่งเปิดอันนี้แล้วก็ เปิดอันนี้น้ำก็ไหลเข้าไปจากซ้ายไปขวาโอเคไงต่อ โคตรเท่เลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
You sound surprised.
มึงทำได้ เฮ้ยนายดูตื่นเต้นนะเฮ้อ เฮ้อมาแล้ว กระโดด ลงบันได ไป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 เติร์ด เติร์ดเติร์ดเติร์ด
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
ฮะ ชุดของนายน่าจะปกป้องไอ้เหี้ย toxic slime ได้นะ เออนายอยากให้ฉันจะไปกลับไปทำความสะอาดเองใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ย อะไรของมึงโรบินอย่าเพิ่งบ่น เราทำงานกันก่อนเราทำงานกันก่อนเออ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 พังไม่ให้หมดไอ้เหี้ยพังไม่ให้หมดประกอบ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 โอเคประกอบเสร็จเป็นไรอ่ะนี่คืออะไรวะวืบโอเคบันไดลงมาเอ้ยเหี้ยโคตรสวยเลยว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเค ไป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 ยิงยิงยิงมาแล้ว Batman ฉันจะเปิดทางให้นายเองเหยียบแม่งโอเคปิด2อันแล้วอู้หูลงมาข้างล่างสแกน โอเคเดาไม่ยากเดาไม่ยากเซนเกมล้วนๆบอกเลยอันนี้ เฮ้ยคืออะไรอ่ะเลข2ยิงอุ้ยอุ้ยมึงดึงทั้งหมดนั่นพังได้ด้วยแค่สลิงอะนะอุ้ยเชี่ยมึงเป็นใครเนี่ยไอสัตว์เข้าไปในรถไฟ เดินลงมา มีอะไรไหมครับข้างนอกโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อ Batman เป็นคนที่แบบบินได้อะกดไอกระโดดค้างโอเคตีตีตี นี่คืออะไรอะ สร้าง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 อียิงให้โรบินมาแต่โรบินกูขึ้นมาแล้วแล้วกูทำเพื่อตอกแตกตอกแตก หักแม่งเปิดน้ำมาเพื่อละลายไอ้เหี้ยสลามเมือกนี่แล้วก็เปิดน้ำข้างล่างเพื่อเป็นการเปิดฝาท่อโอเค ให้เรากระโดดข้ามไปโอเคเดาไม่ยากเดาไม่ยาก
Careful, Robin. Those hatches look a little slippery.
ระวังนะโรบินไอ้พวกเหี้ยนี่มันลื่นมากเลยโอเคได้เลย โอเค โอเคไม่ใช่ปัญหา โอเคข้างบน ดึงว่ะเฮือโอเค ไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัด part เกมนี้ยังไงนะผมไม่เคยเล่นนะดิไม่รู้ว่ามันเป็นรูปแบบไหนเอาเป็นว่า เดี๋ยวก็รู้แล้วกันผมอาจจะไปลองดูว่าจะตัดแบบไหนนะนี่คืออะไรเรืองแสง มีอะไรประกอบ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 โอเคดึงเฮือดึงพังเรียบร้อยนั่นไงไอสัตว์ตัวพ่อที่เราตามหาอยู่คิลเลอร์คล็อก ไอเค ไอโคตรเคไอสัตว์มึงเจอกูกูลองไปหามึงไอเหี้ยมึงรอแป๊บหนึ่งโอเค Batman ดีกว่า ไป สแกนได้โอเคโอ้ยอุ้ยเหี้ยภาพตัดไอสัตว์อ่ะชุดก็เปลี่ยนด้วย ฉันงงจริงๆว่าเราจะตามฆาตกรเอ้ยไม่ผู้ก่อการร้ายมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ทำไม เฮ้ยคือหนูเฮียกลัวหนูไอ้ช่วยด้วย ไอ้โรบินฉันรู้ว่านายกลัวนะแต่เรามีงานต้องทำเฮ้ยใครบอกว่าฉันกลัวฉันไม่ได้กลัวสักหน่อยเฮ้ยไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้หนูโอ้ยเฮีย มันไม่ได้ให้มึงกลัววะ เอาหน่าค้างคาวกับหนูก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่มึงไม่ใช่ค้างคาวสักหน่อยไอ้เฮียเอาหน่าไอ้สัตว์มึงต้องรู้ที่จะควบคุมอารมณ์นั่นคือจุดอ่อนนะเวลาการต่อสู้ เฮ้ยแค่ฉันกลัวไม่ได้แปลว่าฉันสู้ไม่ได้นะเว้ยเออเฮียหนูสัตว์อะไรกลัวโอ้ยเฮียมึงยังกลัวหนูอยู่เลยขึ้นมาเออเฮียเอ้ยสัตว์ฮัลโหลครับหากูอยู่หรือไง อุ้ยเฮีย Batman ไอสัตว์ไม่หนูนี่จระเข้เฮียจระเข้ยักษ์ด้วยไอสัตว์หนีละไอเฮียหนีหนีหนีเพ่นก่อนเพ่นก่อน checkpoint โอเค มาดิเฮียมึงว่ามาเลยมันจะเป็นยังไง มันแค่ฉันหรือเปล่าหรือว่าคิลเลอร์คอกนั้นดูตัวใหญ่กว่าเดิมมากๆเลย เอาหน้ายิ่งมันตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งล้มแรงเท่านั้นโห Batman ไอสัตว์มึงเล่นแบบไอเฮีย คารมคมคาย มาดิฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ขี้แพ้ Batman และไอ้เหี้ยสมองนกไอ้โง่มึงจับกูไม่ได้หรอกเฮ้ยมึงกล้าด่าโรบินโง่เหรอมึงพูดความจริงออกมาได้ไง ไอ้เหี้ย อย่าว่าทิมเดกกู ภาคนี้โรบินรับบทเป็นทิมเดกใช่ ต้องพูดว่าภาคนี้ทิมเดกรับบทเป็นโรบิน โอเค ไป สำหรับใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวก DC หรืออะไรต่างๆมากมายก็บอกผมได้นะผมก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ใครรู้ก็แบ่งปันความรู้อะไรต่างๆได้ผมก็สนใจในเรื่อง DC อยู่มากไม่น้อยเลยล่ะแวบเฮ้ยไอ้เหี้ยสมุนจระเข้ ทุบพื้นเฮ้ยทุบพื้นอีกรอบนึง ทุบทุบทุบอ้าวเหี้ยผิดคนโทษโทษโทษ เฮ้ยไม่ได้ไอ้กูกดอะไรค้างเอากดโอฮะเฮ้ยกูหายตัวได้ด้วยเหี้ยโคตรดีเลยเก็บประกอบให้กูประกอบเถอะอย่าเพิ่งต่อยกูนะ มองไม่เห็นกูนี่หว่าไอ้เหี้ยกูประกอบอยู่ไม่เห็นกูชัดเอ๋ยกูอยู่ในเงามืดห่อห่อห่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโรบินถึงเวลาเปลี่ยนตัวแวบครบแล้วไป เอาไปใส่เครื่องเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงยืนมองเหี้ยอะไรกันไอสัตว์กูก็แค่เอาของมาใส่พวกมึงจะไม่โจมตีกูจริงๆเหรอเนี่ย อ้าวเหี้ยกูใส่จนเสร็จแล้วเนี่ย สากมาอุ้ยเหี้ยสัตว์กลายเป็นอย่างนั้นเฮ้ยลุมมันลุมกระทืบกูอยู่ไอ้เหี้ยมันลุมถึงกู ว้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรโอ้ยโดนกระทืบโดนกระทืบ Batman ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัว Batman แล้วกูขึ้นแม่งเลยแล้วกัน ยิงแม่ง เอาไปเลยไอ้เหี้ยปืนตาข่ายเฮ้ยกูจับมึงได้แล้วเจอกูเดี๋ยวก่อนโรบิน เฮ้ยไอสัตว์ตาข่ายแค่นี้จับกูไม่ได้หรอกกูจระเข้ยักษ์นะเว้ย ฮ่าฮ่ามาแล้วไอ้สองต่อยแม่งเฮ้ยชิบหายไปตะแลงเด้งไป เฮ้ยโอ้ยนี่ไรตีโรบินสะดุดล้มหลบหมัดไอ้เหี้ยเฮ้ยโคตรหล่อควยปาไปบล็อกได้ไอ้สัตว์กูหนีละพังกำแพงแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยเฮ้ย
Well, at least I wasn't scared.
เฮ้ยอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้กลัวนะเฮ้ยนายดูภูมิใจมากเลยนะอย่างน้อย ก็แค่อารมณ์
So much in this job.
ฉันเรียนรู้มากเลยกับงานนี้นะไอ้เหี้ยมึงยังยิ้มได้อะเหี้ยโคตรแจ๋วเลยสัตว์เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโจ๊กเกอร์ไอ้สัตว์มีใครอีกวะน่ะ ฉันได้มาแล้วแผนที่ของท่อนี้หุย Batman แล้วก็ไอ้เหี้ยโรบินอย่างนั้นนะ น่าเสียดายเลยที่ฉันไม่ได้ไปหวัดดีพวกเขา ฉันเอาของมาให้แล้วโจ๊กเกอร์ เฮ้ยเอาหน้าอย่างน้อยฉันก็ควบคุม Arkham Asylum ได้นายจะมาโทษฉันทุกอย่างไม่ได้นะ เราออกมาข้างนอกและมา enjoy บรรยากาศกันดีกว่าโอ้ยเฮียเอ้ยกูดมแต่ขยะ เออเอามานี่ นี่แน่โอ้ยเฮียหน้ากู เฮ้ยข้างล่างนี่แม่งโคตรเหม็นเลย กรอนดี้ไม่ได้เหม็นนะเฮ้ยเฮียมึงอะเหม็นเอาหน้ากรอนดี้ฉันคิดว่าเขาพูดถึงท่อนะ ไม่กูพูดถึงมันนั่นแหละเฮียแม่งอย่างเหม็นอะ โอ้ยเฮียกูเหม็นปะวะไม่เหม็นไม่เหม็นเค